大家好，今天铁金龙来了。今天老师来教汉语三年级。สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราซื้อกลับมาพร้อมกับวิชาภาษาจีนนะ วันนี้เราจะเรียนบทที่ 9 นะครับ หน้า 51 นะ บทที่ 9 หน้า 51 เรามาดูกันดีกว่าว่าในรูปมีประกอบเรื่องอะไรมั่งก็จะเป็นเสื้อแขนสั้น กางเกง ขาสั้น กระโปรงอะไร หมวก แล้วก็เสื้อเชิ้ตเสื้อสูทใช่ไหมแล้วก็เป็นเสื้อกันหนาว เรามาดูดีกว่าเขาบอกว่าไงมั่งประโยคแรกเขาบอกว่าเสื้อยืดนี้เป็นของใคร เสื้อยืดนี้เป็นของใคร แสดงว่าเป็นประโยคคำถามนั่นเอง อ่านได้ว่าอย่างไรนักเรียนสามารถจด ภาษาไทยกลับได้นะ อ่านได้ว่า เจ้อซื่อ เจ้อซื่อ สุย เจ้อซื่อสุย เตอที สี ซัน ทีสี ซัน เจ้อซื่อสุย เตอทีสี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 ซัน เจ้อซื่อแปลว่านี่คือ สุยแปลว่าใคร เจ้อซื่อสุย นี่คือใครยังไม่หมด เตอแปลว่าของ เตอตัวนี้นะ แปลว่าของ รวมกันเป็น เจ้อซื่อสุยเตอ นี่คือของใครแต่เรายังไม่รู้ว่าไอ้นี่คือของใครอ่ะ พูดถึงอาอูอาของชิ้นไหนนั่นเอง ก็คือตัวนี้ไง ทีสีซัน ทีสีซันหมายถึงเสื้อ ยืดนั่นเอง ทีสีซันหมายถึงเสื้อยืดนั่นเองนะครับ รวมกันเป็นเจ้อซื่อสุยเตอทีสีซัน เสื้อยืดตัวนี้เป็นของใครนั่นเองนักเรียนไม่ทันตรงไหนก็ย้อนกลับเวลาไปดูได้นะ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับก็คือของชิ้นแรกก็คือเสื้อยืดใช่ไหมอ่านว่า ทีสีซัน ทีสีซัน ทีสีซันต้องออกเสียงอย่างนี้ด้วยนะสี ทีสีซันแปลว่าเสื้อยืดจดภาษาไทยกลับไว้นะ กดหยุดเวลาได้นะนักเรียน ทีสีซันหมายถึงเสื้อยืดนั่นเอง ต่อไป ต่อไปคืออะไรครับ ต่อไปก็คือกางเกงนั่นเอง อ่านว่า ต้วนขู่ ต้วนคู่ต้องออกเสียงว่าคู่นะ ต้วนคู่ ต่วนต้องต่วนคู่ต่วนตัวเดียวแปลว่าสั้นต่วน คู่ ต่วนคู่ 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 ต่วนคู่ก็คือกางเกงขาสั้นนั่นเอง ต่อไป ก็คือชุดที่มาพร้อมกับกระโปรงใช่ไหม เลี่ยนอีเฉียน เลี่ยน เลี่ยนอีเฉียนฉุนนะ ตัวหลังต้องเป็นฉุน เลี่ยนอีฉุน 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 ทีสีซัน ทีสีซัน ต่วนคู่ ต่วนคู่ เลี่ยนอีชุน ฉุน เลี่ยนอีฉุน เลี่ยนอีฉุน ต่อไปหมวกใช่ไหม เม่าจื่อ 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 หมายถึงหมวกนั่นเอง เม่าจื่อ เม่าจื่อ หมวก ไหว้เท่า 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 หมายถึงเสื้อสูทนั่นเอง ไหว้เท่า ไหว้เท่า เสื้อสูท เม่าจื่อ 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 หมวก ไหว้เท่า ไหว้เท่า เสื้อสูท และตัวสุดท้ายก็คือเสื้อกันหนาวนั่นเอง เหมาอี้ เหมาอี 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 เสื้อกันหนาว เม่าจื่อ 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 หมวก ไหว้เท่า ไหว้เท่า เสื้อสูท เหมาอี เหมาอี เสื้อกันหนาว ทีสีซัน ทีสีซัน เสื้อยืด ต้วนคู่ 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 กางเกงขาสั้น เลี่ยนอีฉุน เลี่ยนอีฉุน ชุดกระโปรง เม่าจื่อ เม่าจื่อ หมวก ไหว้เท่า ไหว้เท่า เสื้อสูท เหมาอี เหมาอี เสื้อกันหนาว ต่อไปนะ ให้นักเรียนนะครับ เปิดไปหน้าที่ 54 นะ ก็จะมีคำศัพท์อยู่นะที่เราเรียนไปแล้วจากหน้าเมื่อกี้นะ ก็จะมีแค่คำเดียวนะที่ในมันไม่อยู่ในหน้า 51 นะที่เราเรียนไปตอนแรกใช่ไหมก็คือหน้า 54 ก็จะมีคำนี้ไงคำสุดท้ายก็คือสุยเตอสุยเตอแปลว่าเป็นของใครหรือคนไทยเรียกง่ายๆว่าของใครนั่นเองอ่ะก็ประมาณนี้นะวันนี้ก็จะประมาณนี้การบ้านวันนี้ก็ทำท้ายบทครับแล้วก็ส่งรูปมาให้เราซื้อดูนะครับก็มีเพียงแค่นี้หรือนักเรียนคนไหนเห็นว่ามันง่ายเนอะนักเรียนจะอ่านให้เราซื้อฟังก็ได้นะครับยินดีนะครับแล้วก็ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวหรือว่าที่แชทส่วนตัวหรือว่าที่ใต้คอมเมนต์นะทำท้ายบทนะครับไม่เข้าใจตรงไหนก็ย้อนกลับเวลาไปดูได้นะครับวันนี้มีเพียงแค่นี้จ้ายเจียน